ถึงไหนแล้ว
โอ้ยไม่รู้
<laughs> ที่เป็นแลนด์มาร์คเขาเดินจากนี้ไปนะครับแล้วขึ้นไปจากข้างบนก็เป็นยอด
นี่ไง
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ไม่ใช่ปราสาทหรือพระราชวังนะครับ แต่เป็นโรงแรมที่เราสามารถเข้าไปพักได้นะครับ มีชื่อว่าโรงแรม Fairmont Le Château Frontenac ครับ
ตกลงเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรคะ
โรงแรม
โรงแรมใช่ไหม
เราไม่เราตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเป็นโบสถ์เราคิดว่าเป็น
โบสถ์จะสวยงาม อ่า ปราสาทอ่า
คาปิดอปราสาทมหาวิหาร
โอเคป่ะอันนี้เราก็เดินชมเมืองช้อปปิ้งนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ถ่ายตรงนี้ไหม
หอนาฬิกาใช่ไหม
บรรยากาศหนาวๆยามสายที่เมืองควิเบกนะครับ หนาวหรือไม่นะครับ ดูต่อต้อยของเราเดินตัวกลมเลยครับ
ถนนนี้ขายรูปศิลปะนะพี่ต้อยนะ
ถ่ายรูปหน่อย
อยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้นี้ นะครับ เนี่ย เป็นแนวเลย อ่ามีหลายร้าน ไม่ใช่
printing
อ๋อเป็น printing
อ๋อ print print
นะฮะ ปริ้นเอาใช่ไหม เป็นรูปปริ้นเอา
ภาพ ภาพปริ้นค่ะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ drawing
อ่าใช่ อ่า
แวะพักกันสักแป๊บนะครับ เติมพลังงานสู้อากาศหนาวๆกันหน่อยนะครับ มื้อนี้นะครับมีพิซซ่าสลัดชีสขนมปังแน่นๆเลยครับ
นี่ก็ซีซ่าสลัดนะครับ
โอเค
โอเค แล้วนี่ก็
เอา main ก่อน
ของนี้คืออะไรคะ
บูราต้าชีส
บูราต้าชีสที่น้องนุชชอบมากเป็นชีสขาวๆ
บูราต้าชีสอืม แล้วนี่ก็ คาลามารีปลาหมึกทอดอ่ะลองชิมอะไรก่อน
คาราเมลี่ ชีสแล้วเนี่ยเอาข้างบน
อืม
นี่อะไรอะมะเขือเหรอ
แล้วก็เอามะเขือเอานี่
นี่มะเขือ
ชีส
อืม ใส่แว่นหน่อยค่ะ อย่างงั้นคนก็รู้ไวนะคะ
ทำไมคะรู้ไวแล้วทำไมคะ
อืมก็ตกใจค่ะ
อืม อืม
อะไร อร่อยไหม
มันไม่ค่อยเหนียวอ่ะ มันนุ่มป่ะ
อืมดีแล้ว
อ่ะ
อืม
แต่ว่า ทิชชู่เลยเอาทิชชู่เราเนี่ย
ขายยังคะอันนี้
พิซซ่าถ่ายแล้วครับทานได้เลยครับ
เอาชีสออก
โหร้อนนะเนี่ย
อืม
ชิ้นใหญ่มาก
อืมก็ลองจิ้มนิดๆอืม
ขอผ่าครึ่งก่อนไหม
เบสอาจารย์มา
ลองชิมนิดเดียวให้ดูรสชาติ
อืม
จะต้องมาซื้อใหม่
อ่าหอยอ๋อนี่
ริซอตโต้
พิลสโต้อ๋อนี่ของพี่เบส จากอาหารมื้อกลางวันเมื่อกี้นี้
เลอดูฟอง
อ่า คนก็รู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ว่าว่าผิดมากกว่าถูก แต่โรงแรมไม่เหมือนห้างเลยนะ แต่งเป็นห้างสรรพสินค้าเลย เรามาเพื่ออะไรคะ เขาบอกร้านกาแฟบัคที่นี่สตาร์บัคที่นี่สวย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะแล้วก็หลบฝนมา อืม
สองต่อขอเดินห้างหลบฝนนะครับ แวะหากาแฟ แต่ห้างสวยมากๆนะครับ ขอเดินชมกันแบบชิลๆก่อนครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ที่นี่อากาศแปรปรวนมากๆนะครับ ทั้งลมฝนนะครับ
นี่จะไปไหนคะ
ทานกาแฟให้หาย
เช้าวันใหม่นะ
หนาวใช่ค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่เมืองไหนนะคะ
เราจะไปเมือง มอนทรีออลค่ะ
มอนทรีออลนะฮะ
นะคะ จะกินถึงมือนะคะ
โอเค ค่ะ ไปดูซิอาหารเช้าที่นี่ต่างจากโรงแรมเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านนี้นะคะ เบเกอร์เบเกอร์นะครับ แล้วของพี่ต้อยนี่อะไร
มัฟฟิน
มัฟฟิน
มัฟฟินเอ็ก
มัฟฟิน
egg muffin
เอ๊แล้วก็อะไรแซลมอนป่ะ
ไม่มีไข่
ไม่ไม่พูดผิดแฮม
แฮม
เออแฮมเบคอนเบคอนใช่ไหม
แฮม โอ้ยเดี๋ยวรอชีสก่อนชีสร้อนอยู่เลย
อืม โอเค
ชิมอันนี้ก่อน
เออลองชิม
อันนี้ไม่เหนียวนะ
ชื่อร้านซิกเกิลคัพ
ดีกว่าแคนาดา
กาแฟแก้วที่สอง
ไม่ดีกว่าอเมริกา โห
อืม
นะ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวใช่ไหมอืม
เพราะว่ากำลังอุ่นอยู่
อืม
ถ้าทิ้งไว้ให้เย็น
อืม
น่าจะ
ถ้าเย็นมันก็แข็งไง
อ่า
อืม
แต่ถ้าถ้าเออมันก็
เย็นแล้วจะเหนียวนะ
warm
ไม่ลองอันนี้หน่อยเหรอ
อันนี้ชีสมันยังร้อนอยู่ไง
อืม
ตัดคำหนึ่งอะ
อืม
ไข่
กัดเล็กๆอ่ะคำเล็กๆเป็นไงตัวแป้งอร่อยไหม มัฟฟินป่ะ
มัฟฟิน
มัฟฟิน
อ่า
แต่ไข่มันแบบ
ไข่แดงนะไข่คนออมเล็ต
อืม
อ๋อเป็นไข่ออมเล็ต
ไข่มันทำแบบเหมือนแพนเค้กอะ
อ๋อ
ที่นี่อะไรก็เค็ม
อื
เค็ม
ม
เค็ม
โอเค เราจะเดินทางต่อไปที่มอนทรีออลนะคะ
อืม อ๋อมันเค็มชีสด้วยมั้งมีชีส
อืมใช่มันมีชีสไง
อืม
หลังจากเดินทางมากี่ชั่วโมงเกือบสาม
เกือบสามชั่วโมงค่ะ
อืมจากเมือง
เมืองคีเบก
อ่ามาถึง
มาถึงมอนทรีออล
อ่ามอนทรีออลนะครับแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ มาเซโอมาบาเบลิเบลิซี่ คาทิดอร์บาเซลิกาคาทิดอร์
มั่วมากนอตเทอร์แดม
นั่นแหละ ชื่อเขา
อืมอืม
บาเซลิบาเซลิซี่บา
หลังจากเดินทางข้ามเมืองมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิหารนอตเทอร์ดัมนะครับ เมืองมอนทรีออลนะครับ ในรัฐควิเบกครับ
เข้ามาด้านในแล้วนะครับ
อลังนะสวยงามมาก
อืม พี่เต้ยใช้ตั๋วซีเนียร์
วิจิตร วิจิตรงามตระการมาก
อืม
วิจิตรจริงๆสวย
อืม
ถอดแมสเก็บก่อน ดูต้องถ่ายรูป
อ๋อสวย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 
สวยไหม เนาะ ดูเสา
ดูในกล้องนี่ก็สวย
สวยไหม
สวย
มหาวิหารนอตเทอร์ดัมนะครับ บาซิลิกานะครับ สถานที่อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่มีมานานมากนะครับ กว่าหลายศตวรรษ ซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ
สวยมากเลยครับ โบสถ์นอตเทอร์ดัมบาซิลิกา มอนทรีออลนะครับ
วิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อน โดยใช้การออกแบบด้านสถาปัตยกรรมฟื้นฟูกอธิก การออกแบบนะครับ จึงทำให้วิหารแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่สวยงาม และถูกอนุรักษ์มานานนะครับ หลายร้อยปี ภายในวิหารยังมีรูปแกะสลักนะครับ การตัดแต่งภายในและภาพวาดบนผนังที่มีความน่าสนใจครับ
ไอ้
เซียนากับ
เออ เสียหน้าแต่ว่าที่นี่ ใหญ่กว่าไหมใหญ่กว่าไหม
ไม่
พอกับเซียนา
อืม
คล้ายๆกัน
เซียนาเซียนาจะซับซ้อนกว่า
ที่ตรงไหนสวย
อืม
แต่มันสวยที่เราสวย
อืมไม่แต่เซียนาก็จะมีหลายมุม
อืม
มหาวิหารแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ภายในเมืองมอนทรีออลนะครับ รัฐควิเบก ทางตะวันออกของประเทศแคนาดา โดยจะอยู่ในย่านเมืองเก่านะครับ หรือย่านประวัติศาสตร์ของโอนะครับ ในช่วงของเทศกาลและช่วงฤดูร้อน เวลาเปิดปิดจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แนะนำให้เข้าไปตรวจสอบใน Official ของเว็บไซต์ก่อนนะครับ
ค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีโซนหนึ่งที่เป็นโซนในสุด
อืม อืม
ห้ามถ่ายรูปนะคะ
อืมห้ามใช้เสียงด้วย
ห้ามใช้เสียงคือที่นี่บอกตรงๆว่าสวยงามมาก
ใช่ อืม อืม
แกะสลักได้โอ้โหวิจิตรงามตระการ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้มานะคะ
อืม
ก็มาเที่ยวชมที่นี่นะคะนอตเทอร์ดามที่นี่ที่เมืองมอนทรีออล
อืม อืม
สวยมากค่ะ
เขาก็บูรณะอยู่เรื่อยๆนะ
แวะมาเที่ยวนะครับ มาชมสถานที่สถาปัตยกรรม จิตรกรรม และงานศิลปะงดงามมากๆ แบบนี้กันได้นะครับ สองตอนของเราแนะนำครับ
กินโกฮัง
อ่าฮะ
กับคาราเกะ
ข้าวกับไก่ทอดอืม ชื่อร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับขอดูป้ายร้านสิ
ชื่อร้าน
คินตันราเมง
กินตั้นราเมงนะครับ
เขาเป็นร้านญี่ปุ่นนะ
ดู มีรูปหลานสาวเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย สีทองนะคะไม่ธรรมดา ได้กิน
อืม
ข้าวกับไก่ทอดนะครับ
เดี๋ยวอีจิ้มน้ำจิ้มนี้
อยากกินข้าว
เดี๋ยวกัน
ได้แล้ว ดูน่ากินนะเออ
อืมร้อนจีเลย
นี่ไง
เค็ม
เค็มใช่ไหม
อืม
นั่นก็ไม่ต้องซอยซอสแล้วล่ะ
ไม่ต้องใส่ซอส
ใช่
เค็มปีเลย
อืม
ต้องจิ้มกับไอ้เนี่ยแหละ
อืม
เรียกอะไรนะ
นี่เขาไง มาก็เอมายองเนสอืมมันจะได้ไม่เค็มแล้วก็บีบมะนาวนิดนึง
มายองเนสอ่ะ อืม
เน้นกินข้าวแล้วกันชอบข้าวนี่เออกินข้าวเยอะๆไม่ใช่น่าจะข้าวญี่ปุ่น
ข้าวอะไรข้าวไทย ไม่น่าใช่
นะใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่น ข้าวไทยเหรอ อ๋อนี่ของแซน นี่ต่อนะครับ
ข้าวหอมธรรมดา
ในชุดราเมง
วันวันวัน
น่ากินนะ
อืม
น่ากินมาก แล้วนี่ก็เมื่อกี้
เส้นเหมือนเส้นมาม่าเลยแต่
ได้กินไก่ผิดอืม
อันนี้เบสเหมือนกัน
แต่อันนี้เผ็ดมากเลยนะ
เส้นเล็กไง
แวะทานราเมงร้อนๆนะครับ สู้อากาศเย็นๆกันก่อน เดี๋ยวจะหนาวไปมากกว่านี้ครับ
ฮอตันค่ะ
อ่าเป็นอะไร
เป็น เป็นเหมือนสตาร์บัค แต่ของแคนาดา
อ่าฮะ
ขายกาแฟขายขนมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึตอนนี้ฝนลงเม็ดนะพี่ต้อย
ใช่
ใส่ฮู้ดรับเลยนะไป
โอ้โหปิดลงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเริ่มเย็น
ไปดูสิ อืม อ่าฮะ ไป เปิดประตูเปิดค้างไว้ด้วยให้เข้าไปด้วยโอเคไปเปิดโอ้คนเยอะนี่ โอ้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  คนเยอะอ่ะคนเยอะอ่ะคนเยอะอ่ะ อ๋อมีโดนัทด้วยที่บอกใช่ไหม ไหนดูสิ อืม
นี่อันนี้น่ากิน เออ
เออ
จะซื้อให้
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน อะไรอ่ะ อันนี้อะไรไม่ใช่
ข้างล่างเป็นสโค
อันนี้เราเรากินไอ้นี่จนไอ้นั่นแล้วนะ
อ๋อนี่ครัวซองแต่มันอร่อยนะ
หึ ไอ้นี่ก็น่ากิน
เดี๋ยวคุกกี้มันอร่อย
ช็อกโกแลต
อ๋อเขามีคุกกี้แบบนี้ด้วย mini egg น่ากินนะ
อืม
เอาไหน เอาอันนี้หนึ่งชิ้นไส้กรอกอันนี้
อืม อันนี้อะไร
ดูเลยเราอยากกินมัฟฟิน
บอสตัน
มัฟฟินนี่มัฟฟิน
ไม่เอา
โคซองเอาไหมโคซอง
อยากกินเออ ให้คุณไก่กินตอนเช้า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คาราเมลเหรอ
คาราเมลกาแฟ coffee
เบ นี่ลองดู
มันก็เยอะนะ
อ่า
มันก็เหมือนกันอย่างนี้
ก็คือสตาร์บัคเลย
ใช่
แล้วมันก็เอาซอยที่เนี่ยมันใส่
โอ้โหอันนี้สิน่ากลัว
เออ ใช่
ใครจะกล้ากินอะไรอย่างนี้อันเนี้ยอย่างนี้
น้องนุชน้องนุชบอกน่ากินอย่างนี้ นะครับ เอาช้อนมาซ่อม อืม เมืองไทยก็มีนะครับอยู่ที่เควิลเลจ เมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้เหลือสาขาเดียวแล้ว เจ้าของเป็นนี่ครับ ทีมฮอร์ตัน ฮอกกี้นะครับเล่นฮอกกี้น้ำแข็ง ของแคนาดา
เล็ก
ไอชิมอันนี้ก่อนนะ
อืม
ๆอันนี้ใส่กระเป๋า
มีไส้ไหมไม่มี
ไม่มี
มีสิ
สั่งมาไม่มี
มีไหม ไม่มีเหรอ
มีหนูสั่งมีไส้ไม่เป็นไรมันเป็นลูกเล็ก
เหรอ
มีเหรอ
มีไหม
อันนี้ของของพี่
หรือมิ้นครีมอ่ะมีไหม
อืม
อันไหนอร่อย
เป็นไรตกลงโอเคไหม
มันแต่ว่ามันก็เหมือน Krispy Kreme อ่ะทุกอย่างอืมเหมือน
เหมือนไหม อืมงั้นก็โอเคสิ
อันเนี้ย
ไม่เหมือนคริสปี้ครีมอ่ะ
คิสปี้ครีมอร่อยกว่า
เหรอ
ไม่อ่ะเดี๋ยวนี้ Krispy Kreme ไม่ค่อย
อืมมันนี้ใส่ cinnamon
อืม
อันไหน เล็กลูกเล็กเหรอ
เอาลูกเล็กอ่ะ
ไม่ไม่หมดไม่หมด
อืม
หวานเจี๊ยบใช่ไหม
อืม
ก็วันนี้ก็ยังงงเลยว่าเธอสั่งมาเห็นเธอไม่ชอบกินหวานไอ้นี่มันเคลือบน้ำตาล
นี่ก็คือน้ำตาล
เออ ไม่แต่อย่างเงี้ยจะหวานกว่าถ้าอย่างนั้นจะหวานน้อยกว่า
ก็น้ำตาลหมด
เที่ยวไปกับสองต่อเทปนี้ลากันไปกับขนมหวานๆของสองต่อนะครับ และพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ